สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยน ใบปัดน้ำฝนนะครับ ของรถยนต์ Isuzu D-Max นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นนะครับ ระยะเปลี่ยนนะครับก็หนึ่งปี นะครับ หนึ่งปี หรือจะสองปีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ผมได้รีวิวตัว ใบปัดน้ำฝนแล้วนะครับใช้รุ่นนี้นะครับ รุ่น ยี่สิบเอ็ด หนึ่งเก้า นะครับ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ สิบเก้า นิ้วนะครับ ตามนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ดึงก้านปัดน้ำฝนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปรับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ปรับให้มันสุด ดึงให้มันสุดนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะครับ แล้วก็ดึงก้านเข้าลงข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ดึงก้านลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ของเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ของใหม่นะครับ ที่ขนาดเท่ากันก็คือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็งัดขึ้นมาก่อนนะครับ งัดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เข้ากับล็อก อ่ามันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอา ลงปกตินะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับสิบเก้านิ้วนะครับ ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงลงนะครับ ดึงลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาออกครับ วิธีใส่ ก็ปรับให้มันเอียงก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็ เป็นยี่ห้อบอสนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับสิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็สิบเก้านิ้วนะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับสำหรับผู้หญิงก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาสองชิ้นสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าใครสนใจจะมีลิงก์วิดีโอ คัดจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ